สวัสดีครับพี่น้องครับ พอดีผมก็เป็นตำรวจแต่ตอนนี้เป็นประชาชนเต็มขั้น นะครับ แล้วผมก็ พอมาวันนี้ ทางตำรวจก็ แนะนำมาในเรื่องป้าย คราวนี้ต้อง ผมก็ไม่เข้าข้างใครออกใครก็อยากจะบอกว่าที่พวกเรามานั่งกันตรงนี้ เราเบื่อหน่ายสส ใช่ไหมครับทั้งสภาเลยไม่ใช่ว่าฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน ถูกไหมครับ เราเบื่อสสมาก เพราะว่า เราเลือกไปแล้วเนี่ยเราไม่มีทางหนทางไหนตั้งแต่มีการเลือกตั้งผู้แทนมา แล้วเขา ออกกฎหมายมาให้เรามาเลือกเขานะครับ พี่น้องครับ ตลอดที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยมีการเลือกตั้งเราก็ผ่านมามากมาย ผู้แทนราษฎรเนี่ย ไม่ผมว่าไม่ แทบจะไม่มียุคไหนเลยนะครับ ที่จะมีคนดีๆมากกว่าคนไม่ดี พี่น้องครับ มันจึงทำให้เราต้องมานั่งตรงนี้ใช่ไหมครับ เรามีสิ่งดีๆให้กับรัฐบาลนี้ ในเรื่อง3ข้อที่เราเรียกร้อง เรารักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ นะครับ รักษาผลประโยชน์เพื่อลูกเพื่อหลานเราในอนาคต จะได้มีแผ่นดินที่ถูกต้อง ตามเขตแดนที่ใช้กันทั่วโลก แต่รัฐบาลนี้ก็ไม่สามารถที่จะรักษาสิ่งเหล่านี้ได้ มันเกิดจากรัฐบาลหรือเปล่าครับพี่น้อง พี่น้องครับ เรารู้ตลอดเวลาว่า ในการเลือกตั้งนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่มันไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม มันมีการใช้เงินกันซื้อ เสียงซื้อคะแนนเสียงเข้าไป พี่น้องครับ เรา จะโทษประชาชนพวกเดียวกับเราก็ไม่ได้ เพราะเขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องว่าคุณเอาเงินมาซื้อเสียงแล้วเนี่ย นะครับไอ้สมัยโบราณ50 บาท100 บาท ไอ้สมัยนี้มันให้กันเป็นพันๆบาทนะครับพี่น้อง ใช่ไหมครับ อยากถามว่าให้มาแล้วไม่มีคนเอาคืนมีไหมมันไม่มีนะครับมันต้องเอาคืน แล้วเอาคืนมากไปกว่านั้นอีก นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมเดินทางกลับไป บ้านผมที่เชียงใหม่ นะครับ พี่น้องครับผมเจอพ่อค้าคนหนึ่ง เราฟังแล้วเราก็รู้ว่าเขาสนใจ เรื่องที่เรามาชุมนุมกันตรงนี้ เมื่อผมมั่นใจแล้วผมก็เลยย้อนถามแกล้งย้อนถามไปนะครับ บอกว่า ไอ้นายกคนที่หนีไปอ่ะ หนีคุกอะครับ ให้มันเอาเงินพวกเราไปสัก300,000 ล้านได้ไหม ตอนแรกแกก็บอกว่า คือในครั้งนั้นผมก็คิดว่า300,000 ล้านแหละครับประมาณเอา แกบอกว่าไงไหม ผมว่า500,000 ล้านน่ะ บัดนั่งไปพักก็บอกผมว่ามันเอาไปเป็นล้านล้านนะเพราะมันเอาเงินมาใช้ไม่หมดสักทีหนึ่งเขาบอก แล้วพี่น้องจะคิดดูสิว่าที่เรา มานั่งตรงเนี้ยนะครับ ที่เขา ประจานเพื่อเปรียบเทียบไปเห็นว่า คุณเป็นสัตว์นรกอ่ะ ความจริงในภาพนั้นนะผมบอกพี่น้องจริงเลยนะผมเป็นคนรักหมามากเลยรักมากๆนะครับ เหตุที่ผมรักหมาเพราะไงผมก็นั่งคิดว่าเมื่อชาติปางก่อนเนี่ยทำไม่ดีไว้ <laughs> มันถึงต้องเกิดมาเป็นหมานะครับ ผมก็เลยต้องรักมันว่ามันอาจจะทำบาปไว้นะครับ พี่น้องครับ เมื่อ เขาเห็นว่า ผู้แทนที่อยู่ในสภานั้นน่ะ มีพฤติกรรมเนี่ย คือไม่ค่อยเหมือนมนุษย์นะครับ เป็นสัตว์อย่างที่เขาคิดจินตนาการกันเนี่ย คนดีเนี่ยเขาจะไม่เดือดร้อนเลยครับ คนดีเนี่ยเขาจะไม่เดือดร้อน คราวนี้ไอ้คนไม่ดีสิครับแหมคุณมาว่าผมเป็นสัตว์ นรกอย่างนี้เนี่ย ผมทนไม่ไหวละ ผมก็จินตนาการเลยว่า เรื่องนี้ต้องต่อโทรศัพท์ไปถึงตำรวจแน่นอน เพราะผมคิดว่า ผมขึ้นมาบนเวทีนั้น ชีวิตผมได้เห็นว่า ไอ้นักการเมืองเนี่ย มันทำร้ายกรมตำรวจมามากพี่น้องครับ ผมเคยบอกแล้วว่า เราเลือกผู้แทนไปเนี่ย มันใช้เงินซื้อเสียง มันทำผิดกฎหมาย ใช่ไหมครับ แต่ ถึงแม้จะมีกรรมการเลือกตั้งกรรมการเลือกตั้ง ก็ดำเนินคดีเขาไม่ได้ มันก็อยู่อย่างนี้เมื่อคุณทำผิดกฎหมายคุณรอดพ้นไป คุณก็ได้ใจอ่ะ เริ่มต้นก็ซื้อ500 บาทตอนหลังได้ใจก็ซื้อเป็นพันเลยนะครับ พี่น้องเห็นไหมครับว่า ไอ้การที่ เขาไปออกกฎหมายในสภา นะครับ คนทำผิดกฎหมายเป็นคนแรก ผมก็พูดอย่างนี้ล่ะ พอเขาเข้าไปในสภาเขามาออกกฎหมายอีก พี่น้องครับ พี่น้องเห็นไหมว่า อย่างที่เขาแก้กฎหมายพรบประกอบรัฐธรรมนูญ3 ฉบับที่มีแบ่งเขตการเลือกตั้งอะไรเนี่ย จริงๆเขาต้องเกรงใจประชาชน เพราะเขามีจิตใจเหมือนกับภาพสัตว์เลี้ยงห้าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงอะสัตว์ ห้าชนิดน่ะที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ จิตใจเขาไม่ได้คิดถึงเพื่อนมนุษย์ นะครับ เขาซื้อเสียงไปออกกฎหมาย เขาไม่เคยเกรงใจประชาชนเลย กฎหมายรัฐธรรมนูญนั่นน่ะ คุณเอาไปแก้ด้วยตนเองเนี่ยเพื่อประโยชน์ตนเองเนี่ย ถ้าคุณเป็นมนุษย์คุณอย่าทำสิ ใช่ไหมครับ คุณต้องให้ประชาชนเป็นคนกำหนดให้คุณ งั้นคุณแก้กฎหมายเอง แล้วคุณเข้ามาปกครอง มาบริหารเงินภาษีที่เก็บไปจากเราเนี่ย มันถึงประชาชนถึงยากจนไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยว สักพักหนึ่งผมก็จะบอกให้ว่า ประชาชนเนี่ยมันยากจนยังไง ผมได้ตัวเลขมาครับ บอกให้เดี๋ยวนี้ก็ได้นี่ผมอุตส่าห์ติ๊กๆเมื่อกี้นั่งทานข้าวตรงเนี้ย นะครับ ก็เห็นหนังสือฉบับหนึ่ง หนี้ต่อครัวเรือนนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ผมนั่งทานข้าวประตูสี่เนี่ยนะฮะพ.ศ. 2539หนี้ต่อครัวเรือนนะเฉลี่ยแล้วทั้งประเทศเลย 52,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับแค่ปี39ถัดมาปี41ขึ้นมาเป็น 69,000 บาท ปี42ขึ้นมาอีก 71,000 บาท ปี43ลดมาครับ 68,000 บาท44 60,800 บาท พอ45นะครับ ขึ้นมาอย่างน่ากลัวมากเลย 80,200 บาท ประชาชนเริ่มมีหนี้มากขึ้นไปมากขึ้นไปเรื่อยเลยนะครับ พอปี47เที่ยวนี้เป็นแสนล้านเลยไอ้แสนบาทเลยครับพี่น้อง แล้วคนยังไม่จนทนไหว 104,000 บาท นะครับ 140,000 บาทพี่น้อง พอปี49นะครับ ขึ้นมาเป็น100,000มีเป็น 116,000 บาทนะครับ ปี52ปี50พี่น้องครับ ประชาชนยากจนมีหนี้ต่อครัวเรือน 134,000 บาทต่อครัวเรือนพี่น้องดูดิครับ รัฐบาลก็บอกว่า แก้ไขไหมพี่น้อง ไม่ได้แก้ไขเลยมีแต่ความยากจนทั้งนั้น นะครับ นี่นะครับสิ่งที่รัฐบาล ได้รับการเลือกตั้งเข้าไปแล้วเนี่ย ได้แก้ไขปัญหา ความยากจนให้ประชาชนไหมตัวเลขมันฟ้องครับ นะครับ พี่น้องครับ เพราะว่า ระยะนี้พี่น้องเห็นไหม พวกเราก็มาให้ความรู้กัน ว่าการเลือกตั้งที่จะมีต่อไปเนี่ย มันรุนแรงขนาดไหน ผมก็ตกใจว่า อะไรต้องหาเงินกันไม่ใช่ไอ้หัวหน้าพรรคเนี่ยไอ้นายทุนของพรรคเนี่ย จะต้องมาแจกเงินกันเพื่อเอาเงินไปละเลงการเลือกตั้งแต่ละคนเนี่ย50-60 ล้าน พี่น้องครับ น่ากลัวไหมครับพี่น้องคิดไหมว่า นายทุนพรรคให้เงินไป50-60 ล้านเพื่อไปลงเลือกตั้งเขาจะไม่เอาคืนเลย พี่น้องเชื่อไหมครับ คนเดียวนะ ถ้าพี่น้องไม่เชื่อเนี่ย ที่เขาเขียนป้ายเตือนสติแทนที่จะมาขอบคุณพวกเรา ที่คุณขึ้นป้ายอย่างเนี้ยนะครับ ผมไม่อยากเป็นสัตว์นรกแบบนี้ละ ผมจะขอแถลงหนังสือพิมพ์ไปว่า ไอ้เงินที่จะให้สสไป50-60 ล้านนะ ผมจะขอคืนให้หมด พูดไปมันทำไม่ได้สิพี่น้อง นอกจากรอพวกเราที่จะ ถ้าพวกเราเนี่ย นะครับ แหมผมก็ฟังคนพูดเยอะแยะ บอกพระสยามเทวาธิราชต้องช่วยประชาชนแน่นอนนะผมไม่อยากจะเอามาพูดอีกนะครับคนก็มาคุยกับผมอย่างเงี้ยนะครับผมพูดไปเดี๋ยวพี่น้องก็หาเพ้อฝัน แต่เราก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับประเทศไทยเรานะ จำได้ไหมครับ ตอนคุณสนธิ ที่ท้องสนามหลวงอ่ะเสแดงมันบอกวันนอเวลานอยิงแน่โดนแน่โดนยิงแน่นะแล้วมันก็ยิงจริงด้วยครับแต่มันยิง มันเกิดเล็งพลาดไปทาง วัดพระแก้วใช่ไหมครับลูกกระสุนก็เลยพลาดไปเลยอ้าวนี่ละมันก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือคุณสนธิเขาเหมือนกัน แต่ ครับ อ้าว เมื่อกี้ พูดวันนี้ผมจะพูดเพ้อเจ้อหรือเปล่าก็ไม่รู้ เมื่อกี้ วิทยากรก็พูดบอกว่า พอดีผมก็เป็นตำรวจนะฟังแล้วมันก็ยังไงก็ไม่รู้ บอกว่า อดีตสสปากน้ำถูกยิง รองนายก ก็ออกมาพูดบอกว่ากวดขันให้จับคนร้ายให้ได้นะครับ ผมไม่ว่าอะไรนะครับจับให้ได้ทำผิดกฎหมายก็ต้องจับให้ได้มันจะได้ไม่เกิดอีก วิทยากรก็ได้เปรียบเทียบให้เห็นว่า คุณแสดงจุดยืนใช้ไม่ได้เลย พอเรื่องคุณสนธิ คุณก็ ไม่แสดง ไอ้ สั่งให้ตำรวจทำให้เต็มที่นะครับ เนี่ยเขาก็เปรียบเทียบ แล้วเขาก็ มันก็เกิดแรงบันดาลใจให้ต้องเขียนเป็นภาพอย่างนั้นอ่ะข้างหลังเนี่ยใช่ไหมครับพี่น้อง แทนที่คุณจะมาแถลงนะครับขอบคุณพวกเรา ต่อไปนี้พรุ่งนี้ผมจะไม่เป็นแบบที่คุณด่าที่หนังสือพิมพ์ด่าก็เยอะแยะไปหมดเรื่องสัตว์นรกเนี่ยหรือสภาสัตว์อะไรพวกเนี้ย พรุ่งนี้ผมจะตั้งต้นใหม่นะครับ ผมจะประกาศว่าเลือกตั้งครั้งนี้ผมจะไม่ใช้เงินจะใช้ตามที่กกต.กำหนด พูดมาสิครับ ถ้าพูดอย่างนี้นะครับ กล้าแถลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ผมหนึ่งเสียงในที่ประชุม นะครับคณะกรรมการปกป้องแผ่นดินเนี่ย ผมก็จะขอบอกว่า ถ้าเขากล้าแถลงกับหนังสือพิมพ์อย่างนี้นะครับไปข่าวไปทั่วโลก เราต้องกล้าที่จะปลดออกเหมือนกันเพราะถือว่าเขารู้สำนึกว่าเขาไม่อยากเป็นสัตว์นรกค่ะ พี่น้องคิดว่ามันจะเป็นไปได้ไหมครับ เป็นไปได้ไหมครับ ไม่ได้ไม่ได้เขาก็ต้องเป็นเหมือนอย่างภาพนั้นสิครับพี่น้อง และจะให้เขาเป็นแบบในภาพนี้นานเท่าไหร่ครับพี่น้อง ผมคิดว่า รอถึงวันเลือกตั้ง นะครับ เราจะไม่ให้เป็นอย่างนั้นอีก เราจะปลดออกด้วยพวกเราเองคือ เราต้องโหวตโนไม่ให้เขาเข้าไปในสภาเลยครับพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณ พี่น้องครับ ถ้าโหวตโนแล้วเนี่ย ก็มีคนให้ข้อมูลแล้วให้ความรู้แล้วว่าจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ขอให้เราเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันขอให้มาให้มากโหวตโนให้มาก แล้วเขาอยู่ไม่ได้หรอกครับพี่น้องขนาด ภาพห้าภาพนี่มาขึ้นตรงนี้เขายังไม่อยากอยู่เลยใช่ไหมพี่น้อง นี่แหละครับเอาไปอธิบายเรื่องโหวตโนก็ได้ที่ใครถามว่า ถ้าโหวตโนมันชนะแล้วมันจะอะไรเกิดขึ้น ขณะโหวตโนยังไม่ชนะ ภาพนี้ขึ้นเขายังอยู่ไม่ไหวเลยครับพี่น้องใช่ไหมครับ ผมก็ต้องเห็นใจตำรวจนะครับที่เขาต้องเตือนมาก็เป็นหน้าที่นะครับ ผมอยากจะบอกพี่น้องว่า นะครับ มันไม่ใช่แค่สถาบันตำรวจหรอกครับ ถ้าเมื่อไรแล้วได้เปลี่ยนแปลงประเทศในการปกครองแล้วเนี่ยนะครับเพื่อให้เป็น ประชาชนเนี่ยจะได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยนะครับ พี่น้องครับวันนี้ทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ย มันไปไม่รอดแล้วครับพี่น้อง ผมเป็นข้าราชการมาตลอดชีวิต นะครับ บอกพี่น้องให้ได้เลยนะครับ สมัยที่ผมเป็นรองผู้ว่าการเนี่ย นี่เอาของจริงมาพูดแล้วกัน อาจารย์คนหนึ่งเป็นด็อกเตอร์ อยู่ที่นิด้ามาสอน ในช่วงนั้นน่ะ คนอยากเรียนนิด้ากันมากเอกการบริหารงานเนี่ยนะครับ อาจารย์นิด้า รับสารภาพกับพวกผมเลยครับบอกว่า เรียนจบไปจากนิด้ามากมายเป็นนักปกครองเป็นนักบริหารเป็นทิบดี ไม่ได้เอาวิชาการมาใช้เลยคือไม่ได้มีระบบคุณธรรมเลยมีแต่ระบบอุปถัมภ์คือพวกใครพวกมันครับพี่น้อง พี่น้องแล้วประเทศจะไปได้ไง อาจารย์เขาบอก อบรมว่าไงดูไหม เขาบอกเดี๋ยวนี้นะ ไม่อยากสอนแล้วเรื่องการบริหารงานบุคคลน่ะ มาบริหารพูดอะไรไหมครับเอาธรรมะมาพูดครับพี่น้อง บอกว่าต้องเอาธรรมะมาสอน นะครับ พี่น้องครับ ผมจะเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ ที่ใครๆบอกว่า นักบวชไม่ควรยุ่งการเมืองไม่ใช่หรอกครับผมจะเอาเรื่องที่พระพุทธเจ้ามา เล่าให้ฟังนะครับ พอดี ผมเป็นตำรวจก็มี เจ้าวาดวัดหนึ่ง เอาพระสุตตันตปิฎก เอามาให้ผม แล้วบอกคุณสมเกียรติ ไอ้เรื่องการบริหารงานเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ย เตือนรัฐบาล นะครับ แล้วผมก็แล้วแกบอกว่าตั้งแต่เตือนมาตั้งสมัยพุทธกาลน่ะรัฐบาลทำไม่ได้เลยไม่มีรัฐบาลไหนทำได้เลยเฉพาะประเทศไทยนะครับประเทศอื่นทำได้ ท่านเตือนอะไรครับ มันปรากฏอยู่ในพระสุตตันตปิฎกผมไม่ได้เอาหน้าที่อะไรหรือบทที่อะไรมาให้นะครับ พระคือมีพราหมณ์เนี่ยครับ ไปหาพระพุทธเจ้า แล้วก็นิมนต์ให้พระเจ้าเนี่ย ไปสวดมนต์ที่บ้านเพื่อป้องกันไม่ให้ร้าย เข้ามา ปล้นหรือมาขโมย นะครับ พระพุทธเจ้าบอกว่า สวดก็ช่วยไม่ได้ นะครับ พระพุทธเจ้า บอกว่าเอามาขังก็ช่วยไม่ได้ เอามาประหารก็ช่วยไม่ได้ แก้ไม่ได้นะครับ แต่ท่านบอกว่า มีอยู่3ข้อ ข้อที่1ข้อที่2คือให้มีอาชีพข้อที่3เนี่ยครับ ท่านบอกว่าถ้าประชาชนที่ขี้เกียจไม่ทำงานมันก็ต้องไปเบียดเบียนชาวบ้าน แต่ถ้าเบียดเบียนชาวบ้านเนี่ย ผู้บังคับหน่วย ตอนนั้นก็หมายความถึงรัฐบาลนี่แหละครับ จะต้องใช้ระบบคุณธรรม เอามาปกครองคนมันถึงจะทำงานไปจับกุมไอ้คนที่กระทำผิด นะครับ พี่น้องครับ ตั้งแต่พระเจ้า ตรัสมานั้นเนี่ย ถึงวันนี้พี่น้องคิดว่ารัฐบาลไทยเนี่ยเคยบริหารงานด้วยระบบคุณธรรมไหมครับ ผมจึงอยากจะบอกว่าข้าราชการในประเทศไทยทุก กระทรวงทบวงกรมเลยไม่ว่าทหารตำรวจ พวกเราเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ย ไทยแน่หน้าที่อยากจะเปลี่ยนแปลง ประเทศไทยให้มันดีขึ้น ข้าราชการ ถ้าอยากจะก้าวหน้าใช้ระบบคุณธรรมเนี่ย ผมเชื่อว่าพอคุณเข้าไปรับราชการวันแรกคุณอยากเป็นอย่างนั้นหมดนะครับแต่ที่คุณทำไม่ได้ก็เพราะว่า ระบบมันไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาไม่ใช่ คุณก็เลย บ้านเมืองถึง ที่ถึงทุกวันนี้ ประชาชนถึงยากจน ใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะนั้น ที่ หลายๆคนพูดบอกว่า ในวันที่เราจะมาชุมนุมนั้นเนี่ย ให้ดูที่วันเลือกตั้ง ถ้าเราโหวตโนชนะ ผมเชื่อว่า ทั้งประเทศเนี่ย ที่อยู่ข้างฝ่ายเราถูกครับ แล้วมาร่วมกันโหวตโนเนี่ย เขา ประเทศชาติเดินไปข้างหน้า ถูกไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ วันนี้ ผมไม่รู้ว่าเวลามันทำไมเร็วขนาดนี้นะครับ พี่น้อง ผมก็ จริงผมก็ตั้งใจพอมาถึงนี่ก็ก่อนสดนะครับพอได้รับเรื่อง ห้าสัตว์เนี่ยนะฮะ ผมยังมองความหวังดีของผู้แทนราษฎรนะครับ ตอนนี้ คุณอาจจะ ผิดพลาดไปด้วยการอยากจะเข้าไปนั่งในสภา ใครเขาอยากจะเอาเงินมาให้คุณก็เอาแม้แต่เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศไทย แม้แต่เขา ต้องการจะตั้งรัฐไทยใหม่ หรือ พูดจับจ้วงสถาบัน คุณยังสนับสนุนไปอยู่กับพรรคเขาอะ ใช่ไหมครับพี่น้อง เพราะนั้นคุณก็รู้อยู่แล้วว่า คุณตายไปเนี่ยนะครับ ลูกหลานคุณจะโดนต้องถูกประนาม พี่น้องประนามไหมครับพวกตระกูลไอ้พวกเนี้ย ยิ่งกว่าข้างหลังนี่เปล่าครับห้าสัตว์น่ะ เราก็ พูดเตือนสติอย่างนี้กันแล้วกันว่า คุณไม่สายกันไปที่จะกลับมาแก้ไขนะครับ ผมห่วงอย่างเดียวนะครับพี่น้อง เพื่อนเพื่อนตำรวจผมที่เกษียณไปแล้วและยังอยากที่จะไปสนับสนุนในนักโทษคนนี้นะครับ ไปอยู่ที่พรรคเพื่อแล้วเนี่ยนะครับ กลับใจได้ควรจะกลับใจนะครับ ผมก็พูดไม่รู้จะพี่น้องจะเบื่อเปล่านะครับผมพูดให้พี่น้องฟังเพื่อถึงตัวคนที่ปฏิบัตินะครับว่า ขืนทำอย่างนี้นะประเทศมันไปไม่รอดลูกหลานก็ลำบากนะครับ พี่น้องครับสุดท้ายนี้ เราต้องโหวตโนใช่ไหมครับพี่น้อง เพื่อให้ประเทศมันเดินไปข้างหน้า แล้วเมื่อโหวตโนเสร็จแล้วภาพสัตว์นรกห้าข้างหลังนี้มันก็ต้องไม่มีใช่ไหมครับพี่น้อง